ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำวันอาทิตย์ที่ 24 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง พระองค์รักคุณเป็นการส่วนตัว พระยาห์เวห์ทรงปรากฏแก่เขาจากที่ไกล ตรัสว่า เราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์ เพราะฉะนั้นเราจึงนำเจ้ามาด้วยความรักมั่นคง เยเรมีย์บทที่ 31 ข้อที่ 3 ฉันกำลังฟังคำพยานเมื่อไม่นานมานี้ และผู้หญิงที่กำลังเป็นพยานกล่าวว่า ฉันไม่รู้ว่าพระเจ้าทรงรักฉันมากขนาดนั้น คำพูดนั้นสัมผัสใจฉันอย่างลึกซึ้ง เธอพบว่าพระเจ้ารักเธอ และนั่นเปลี่ยนทุกอย่างสำหรับเธอ การรู้ว่าพระเจ้ารักคุณเป็นการส่วนตัว เป็นหนึ่งในการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ความรักของพระเจ้านั้นไม่สามารถจะหยั่งถึง และไม่สามารถวัดได้ พระองค์ทะเยอทะยานเพื่อความสำเร็จของคุณมากกว่าที่คุณจะทำได้เพื่อตัวคุณเอง พระสิริที่จะเติมเต็มจิตใจของคุณเมื่อคุณค้นพบความเป็นจริงนี้ มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณอย่างสิ้นเชิง ฮีบรูบทที่ 13 ข้อที่ 5 กล่าวว่า เพราะพระองค์ พระเจ้า พระองค์เองได้ตรัสว่า เราจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง หรือล้มเลิก หรือปล่อยเจ้าไปโดยไม่มีการสนับสนุน เราจะไม่ เราจะไม่ เราจะไม่ปล่อยให้เจ้าปราศจากความช่วยเหลือ หรือละทิ้ง หรือปล่อยเจ้าไป ปล่อยมือของเราจากเจ้า ไม่อย่างแน่นอน ฉบับ AMPC นี่หมายความว่า แม้ว่าคุณจะเดินจากพระองค์ไป พระองค์ก็จะตามคุณไป จนกว่าคุณจะพิสูจน์ให้เห็นว่า คุณไม่ต้องการพระองค์ แต่พระองค์ต้องการคุณเสมอ และพระองค์จะรักคุณเสมอ ทำไมพระองค์ถึงไม่ยอมปล่อยคุณไป ทำไมพระองค์ถึงต้องการคุณเสมอ และทำไมพระองค์จะต้องการคุณเสมอ เพราะว่าพระองค์รักคุณเป็นการส่วนตัว พระองค์รักจริงๆ ถ้าคุณเป็นเพียงคนเดียวบนพื้นพิภพ พระเยซูก็ยังจะคงเสด็จมาสิ้นพระชนม์เพื่อคุณ เมื่อพระองค์ทรงสร้างคุณ พระองค์ทรงสร้างคุณให้เหมือนและทำหน้าที่เหมือนพระองค์ พระองค์เห็นตัวเองในตัวคุณ เมื่อคุณประพฤติตัวไม่ดี พระองค์ไม่ได้มองหาวิธีลงโทษคุณ แต่พระองค์พยายามที่จะช่วยคุณ และทำให้คุณเป็นคนที่พระองค์ต้องการให้คุณเป็น พระองค์รู้ว่าคุณจะดีขึ้น ถ้าคุณฟังพระองค์ และรับพระคำของพระองค์ ดังนั้น พระองค์จึงนำพระคำของพระองค์มาให้คุณเพื่อแก้ไข นำทางคุณ และทำให้คุณสมบูรณ์แบบ พระองค์รักคุณอย่างจริงใจ อาจมีบางคนในครอบครัวของคุณที่ดูหมิ่นคุณ อาจมีบางคนที่ไม่ชอบคุณจริงๆ นั่นไม่สำคัญ คนเดียวที่สำคัญจริงๆ คือพระเยซูคริสต์ และพระองค์ทรงรักคุณอย่างเสน่หา จงให้สิ่งนี้มีความหมายมากกว่าโลกทั้งใบสำหรับคุณ ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับความรัก ที่ทรงมีต่อข้าพระองค์อย่างล้นเหลือ ซึ่งคือความรักที่ไร้ขอบเขต เป็นความปิติยินดีอย่างมาก ที่รู้ว่า ข้าพระองค์เป็นคนพิเศษ และมีคุณค่าสำหรับพระองค์ ข้าพระองค์เดินทุกวัน ในและด้วยการตระหนักถึง ความรักที่ไม่มีวันสูญสิ้นของพระองค์ ข้าพระองค์สำแดง และเปล่งประกายความรักของพระองค์ สู่โลกของข้าพระองค์ในวันนี้ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์